ที่นี่คือเมืองประวัติศาสตร์ที่ตั้งอยู่ตรงปากอ่าวทะเลอันดามันของจังหวัดตรัง มีระยะห่างจากตัวเมืองตรังแค่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ในอดีตที่นี่เป็นเมืองท่าที่สำคัญแห่งหนึ่งทางฝั่งมหาสมุทรอินเดียเลยทีเดียว และยังเป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางน้ำมาตั้งแต่สมัยโบราณ และนอกจากนั้นที่นี่ยังเป็นที่แรกที่มีการปลูกต้นยางพาราที่เป็นสินค้าส่งออกหลักของประเทศไทยอีกด้วย และที่นี่ก็ยังเป็นสถานีสุดท้ายของเส้นทางรถไฟสายอันดามันที่ได้รับการประกาศให้เป็นโบราณสถานของไทยอีกด้วยนะครับ และที่นี่คืออำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ตอนนี้ผมอยู่บนแพขนานยนต์นะครับ ซึ่งเป็นแพที่จะเดินทางจากฝั่งท่าเรือท่าส้มฝั่งนี้นะครับ เพื่อเดินทางไปยังกันตัง ซึ่งการเดินทางไปยังกันตังเนี่ยครับเราจะใช้วิธีการเดินทางได้สองแบบคือทางแพขนานยนต์และทางรถ ทางแพขนานยนต์เนี่ยเราจะข้ามมากับแพขนานยนต์แบบนี้นะฮะ เพื่อจะเดินทางจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณผมว่าประมาณ ห้า นาทีนะฮะจากฝั่งท่าส้มเพื่อจะไปยังฝั่งกันตัง ส่วนอีกทางก็คือจะเป็นทางฝั่งหมู่บ้านท่าปาบข้ามสะพานมายังฝั่งแหลมม่วงของกันตังนะครับ คือมันเป็นเมืองท่าครับ ก็จะมีพวกเรือสินค้าจอดอยู่เยอะเลย และค่าเดินทางนะครับที่เราเดินทางมาอ่ะนี่ครับ พี่ข้างบนสงสัยได้ยินผมพูดนะครับ แกก็บอกว่าทางนี้นะครับจะเป็นส่วนของทางออกปากอ่าวนะครับ ถ้าเป็นทางนี้ก็จะเข้าไปตัวแม่น้ำตรังนะฮะและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นี่เลย กันตัง History Education Center หรือศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์ของกันตังนะครับ กันตังเนี่ยจะเป็นเมืองที่รวบรวมไว้ซึ่งประวัติศาสตร์หลาย ๆ เรื่องของตรังที่สำคัญสำคัญเลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในอ่ะมันจะมีอะไรที่บอกเราถึงความเป็นกันตังและจังหวัดตรังครับ
ชั้นหนึ่งจะเป็นข้อมูลชั้นสองก็จะเป็นผลงานของเทศบาลชั้นสามจะเป็นชมวิวครับสามร้อยสิบองศาเหมือนกันเจอทรงวุฒิชนะนะครับเจอน้องนึงที่นี่จะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับปิดเฉพาะวันจันทร์เปิดแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งครับนี่ก็คือบันทึกเรื่องราวของของสมัยก่อนเลยครับเนี่ยคนที่ปกคือเจมโลสองสามหกแปดเนี่ยครับเป็นที่โบราณแสดงให้เจอว่าเมืองปักใต้ที่เมืองตรังอะไรโบราณนี่จะเป็นคิวแท็กซี่ที่ใช้วิ่งระหว่างกันตังกับตรังนะครับ อยู่กันที่ต้องครับ
ลุ่มรถไฟทำไมต้องทำลูกกันเลยซอง
ใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นตีตังศูนย์ของเราครับปัจจุบันตรงนี้ครับถนนรัศดาถึงไปแล้วนั่นคือจะเป็น
ครับ อ๋อนี่เตะซุนตรงนี้ใช่ไหมนี่
ใช่ครับข้ามข้ามข้ามประเทศ
อ๋อ
เรือคนไฟครับอันนี้จะเป็นเรือ
เรือข้ามประเทศไปปีนัง
ใช่ครับเพราะเมื่อก่อนใครจะไปพัทลุงกระบี่ภูเก็ตที่จะไปปีนังครับต้องมาขึ้นท่าเรือที่กันตังนะครับก็สมัยก่อนรุ่งจะเล่นรุ่งเรืองมากครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหกนะครับซึ่งอะไรเปิดรถไฟ สายถึงส้มกันตังเป็นกลางแหลงนะครับเป็นฝั่งตะวันตกท่าเรือไฟติดแม่น้ำทีเดียวของภาคใต้ นี่แต่ที่กลับรถไฟจะมีเป็นแทงน้ำอยู่ตรงนี้ครับถนนผ่าน
อ๋อ
แล้วก็เมื่อก่อนรถไฟมันจะวิ่งมาเนี่ยครับมา มาถึงท่าเรือครับจะเป็นท่าเรือสินค้าสมัยก่อนโบราณ
อ๋อแต่ก่อนคือหมายถึงรถไฟตรงเนี้ยมันวิ่งมาถึงตรงนี้เลย
ใช่ครับคือแม่น้ำสามารถมาขนถ่ายสินค้าได้เลยครับ
อื
แล้วก็พอเกิดชุมชนเกิดขึ้นเนาะตรงนี้มันจะมีชุมชนริมรถไฟเกิดขึ้น
ม
รางรถไฟเก่าโบราณยังมีอยู่ในชุมชนถ้าเราเข้าไปดูต้องยาง
นี่บริษัทแต่คนส้นส่งยาง
ครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นกีแท็กซี่นี่จะเป็นบริษัทนี้ครับตรงนี้กรรมกรที่แบกขึ้นเรือครับ
อ๋อแบกกันมานี่เลยแต่ก่อน
ยางอันนี้ยางจะยางจะเป็นก้อนนี่ครับ มัดหนึ่งอันนี้แบกขึ้นเรือไปลงเรือครับ
อืม
นี่ก็จะเป็นตาล่า แล้วก็
ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปแบบเรือต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสมัยเรือสำเภา สถานีรถไฟกันตัง อันนี้ก็จะเป็นตึกแนวชิโนโปรตุกีสนะครับแต่ก่อนที่มีการสร้างไว้ตั้งแต่สมัยสงครามสงครามโลกเนี่ย และนี่คือระเบียงของชั้นสองนะครับซึ่งตรงนี้จะมีลักษณะคล้ายกับหัวเรือถ้าเรามองจากมุมสูงนะครับ พี่เขาบอกว่าอาคารเนี่ยตั้งใจจะทำให้มันมีรูปร่างลักษณะคล้ายเรือนะครับโดยที่มีเป็นหัวเรือแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมองเป็นประภาคารนะครับ และถ้ามองออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นตรงนี้ครับเขาเรียกว่าเกาะเนรมิตนะครับตรงนี้เทศบาลบอกว่ามีความตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นสวนสาธารณะที่เราสามารถนั่งเรือเข้าไปพักผ่อนที่สวนสาธารณะนี้ได้ครับ และนี่คือบันไดขึ้นชั้นสุดท้ายของประภาคารนะครับ
ที่ฟังที่ตรงกลางเรานะครับ
โอ้ว้าวมากครับ
จะเป็นท่าเรือโบราณ
และตอนนี้ผมอยู่ชั้นบนสุดของ ประภาคารข้างหลังผมนะฮะ นี่เลยขึ้นมาแล้วผมจะบอกเลยว่า วิวที่นี่แบบว้าวมากครับ คือมันจะเป็นวิวที่ บอกเลยว่า คนที่มากันตังอ่ะ น้อยมาก ที่จะรู้ว่าข้างบนเนี้ย มีจุดชมวิวที่สวยมากอยู่จุดจุดหนึ่งนะฮะ ดูข้างหลังเป็น แพนะครับ ตรงนั้นเป็นท่าแพขนานยนต์เป็นรถตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็มองกันตัง จะบอกว่าเกือบสามร้อยหกสิบองศาก็ว่าได้นะฮะ
รถไฟแล้วก็นี่ควรพระตลอดจันทร์ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองรถไฟอยู่ด้านนู้นครับ
อ๋อ มันเป็นอะไรที่ว้าวมากไม่คิดนะครับว่าวันนี้จะได้ขึ้นมานี่ถ้าพี่หนึ่งเขาไม่บอกนะครับว่าข้างบนมีจุดชมวิวที่สวยมากเลยก็ผมอยากบอกเลยถ้าขึ้นมาถ่ายรูปนี่แบบนี้เลยอ๋อ
มันจะเป็นลานเป็นไร
นี่คือจุดตะกี้ที่ผมไปยืนนะครับโอ้โหมันจะเป็นรูปหัวเรือครับตรงเนี้ย
เหมือนเราทำว่าเรือออกสู่ทะเลครับมุ่งหน้าออกสู่ทะเล
อ่า อ๋อมุ่งหน้าออกสู่ปากอ่าวทางโน้นเลยเรือลำใหญ่ที่สุดของกันตัง
ใช่ ใช่ครับ
คือที่นี่ครับ และวันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณพี่หนึ่งนะครับที่พาเราเยี่ยมชมนะครับศูนย์ประวัติศาสตร์เมืองกันตังนะครับ
เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งครับ
อ๋อ
ปิดเฉพาะวันจันทร์
โอเค
นะครับที่มา
ครับขอบคุณมากครับ
ได้ดี
สถานีรถไฟกันตังเนี่ยนะครับเป็นสถานีรถไฟสุดทางของรถไฟสายใต้ฝั่งอันดามันครับ เปิดใช้อย่างเป็นทางการตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองสี่ห้าหก และมีระยะทางของทางรถไฟจากสถานีไปจนถึงท่าเรือกันตังอีกห้าร้อยเมตรครับเพื่อสะดวกในการขนส่งสินค้าในการค้าขายกับต่างประเทศครับ และปัจจุบันนะครับสถานีรถไฟแห่งนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของประเทศไทย แล้วครับผม และสำหรับสถานีรถไฟกันตังนะครับแม้จะเป็นสถานีรถไฟที่มีมาตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย จะบอกเลยว่าเป็นสถานีรถไฟที่ ที่ยังใช้งานจนถึงปัจจุบันอยู่นะครับซึ่งหลักๆตอนนี้ก็จะเป็นคือกรุงเทพกันตังนะครับจะบอกว่าสถานีรถไฟกันตังเนี่ยนอกจากจะเป็นจุด หรือจุดของตังแล้วนะครับ
เนี่ยอ่ะอ่ะเปิดกล้อง
เราก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกสถานที่หลักนะครับถ้าคุณมากันถ้าคุณมากันตังแล้วต้องแวะที่นี่ครับเดี๋ยวพอดีว่าอุ๊ยวัยรุ่น วัยรุ่นขอถ่ายรูปแป๊บนึงเดี๋ยวเราหากล้องก่อน แป๊บนึงป่ะยับยับเข้าตรงกลางอีกทำตัวดีๆนะน้องอย่าดื้อนะ โอเค อ่า หนึ่งสองสาม เนี่ยถุงส่งเลยแล้วทำไมป้าไม่แรงกลางอ่ะ
พูดกลางไม่ติด
ซึ่งนานไหมอ่ะ
ฮะ
จากจากนี่แรงกลางว่าจากกันตังไปทุ่งสงนานไหม
ไม่นานไม่นานไม่นาน
จากกี่ชั่วโมงได้
สักประมาณบ้านตีสองตีสามแค่นั้นแหละ
จีตองที่ถามถึง
สามสามโมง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 
สามโมงหนึ่งโมงสองโมงเอาโมงหนึ่งแต่ไหนเลยอ่ะ
สามโมง
<laughs> ขอบคุณครับ
กลับกลับแล้วล็อกล็อกล็อก
นี่คือป้าแค่เดินทางไปทุ่งสง
ที่แถวนั้นก่อนสมัยก่อนนะป้ายังเล็กๆนะแม่เคยมาขายของนะ
อ่า จริงเหรอ
ขายเออเก็บอ้อยเก็บก้มอ่ะก็จะได้
แรงกลางเลยอย่าแรงใต้
เหลงเก็บโอ้ยมาได้นะมาขายที่ตลาดกันตังนี่เมื่อก่อนป้ายังเล็กเลยนะมาตามแม่ดังดุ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 ง
อ่า หนีไปอยู่กับผู้ชายตั้งแต่เมื่อไหร่
แม่
ไม่ว่าป้านั้นไปอยู่ทุ่งสงไปทำไร
อ๋อป้าป้าก็แต่งไปแต่งงานก็มีลูกเออแต่งงาน
อ๋อไปแต่งงาน โดนผู้ชายที่โน่นหลอกไป
ไม่โล เราต้องมี
<laughs> โอเคงั้นขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ และสถานีรถไฟกันตังเนี่ยครับยังเป็นแลนด์มาร์คหลักสำหรับคนที่จะมาเที่ยวจังหวัดตรังส่วนมากนะครับถ้ามาจังหวัดตรังแล้วมากันตังต้องแวะมาที่นี่เลยครับสถานีรถไฟกันตังครับ และนอกจากนั้นนะครับมาสถานีรถไฟกันตังทั้งทีนะครับก็มีที่นี่ครับเป็นร้านกาแฟนะครับชื่อว่าร้านกาแฟสถานีรักนะฮะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับ และเดี๋ยวเราจะพาแวะเข้าไปตรงร้านกาแฟของสถานีรถไฟกันตังนะฮะ ซึ่งสถานีรถไฟกันตังเนี่ยจะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งนะครับ เฮ้ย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 อย่าเขินอย่าเขินอย่าเขินเฮ้ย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 
ง่าเลย
ก็ถามว่าแล้วมาเนี่ยกินกินเมนูไหน
มะม่วงเบาปั่นครับ
มะม่วงเบาปั่น
ใช่ครับ
โอเคแน่แน่นะว่าอร่อย
ร้อยแน่นอนครับ
โอเคนุ้ยนุ้ยกับม่วงเบาอร่อยร้อยกว่า
อ่ามะม่วงเบาอร่อยกว่า
อ่าแล้วแล้วแล้วอะไรมันกว่า
<laughs> อ่าอันนี้อ่ะอันนี้ก็ต้องลอง
โหดร้ายครับมาร้านนี้ทุกครั้งสิ่งที่ไม่เคยลืมกินนั่นก็คือไอ้ตัวนี้ครับ อ่าเขาเรียกว่าขนมอะไรวะ เอาไม่รู้ว่าขนมชื่ออะไรละ แต่ว่าที่แน่ๆคือ บ้านผมเรียกขนมตัวตอยเรียกขนมตัวตอย ห่อใบไผ่ครับมันจะเป็นห่อใบไผ่ซึ่งช่วงเนี้ยเดี๋ยวนี้หายากมากนะครับไอ้ตัวขนมตัวขนมตัวเนี้ยที่ห่อใบไผ่อะจะเป็นสูตรโบราณเลยครับ เนื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเขาเรียกตุ๊บตับหรืออะไรสักอย่างแต่บ้านผมเรียกทั่วต้อยครับบ้านบ้านเติ้ลเรียกอะไรเดี๋ยวเติ้ลเป็นไว้กันนะ น้ำม่วงเบาปั่น ที่สถานีรถไฟกันตังครับมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับข้างหลัง และเมื่อมาถึงกันตังนะครับเราต้องแวะที่นี่เลยต้นยางพาราต้นแรกของประเทศไทยนะครับต้นนี้นะครับหลานของท่านพญารัศดานุประดิษฐ์นะครับท่านได้นำมาปลูกไว้ที่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะฮะและหลังจากนั้นนะครับก็กลายเป็น สินค้าส่งออกหลักของประเทศไทยเลยครับ และที่ต่อมานะครับในจังหวัดตรังเนี่ยถ้าเราจะมายังมีอีกที่หนึ่งนั่นก็คือที่นี่ครับ พิพิธภัณฑ์บ้านพญารัศดานุประดิษฐ์ ที่อำเภอกันตังนั่นแหละครับ ถ้าพูดถึงพญารัศดานุประดิษฐ์นะฮะจะเป็นผู้ที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญในการเริ่มก่อตั้งอำเภอกันตังหรือจังหวัดตรังเนี่ยและเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเข้าไปดูว่าพิพิธภัณฑ์บ้านพญารัศดานุประดิษฐ์เราเข้าไปดูกันครับ สำหรับบ้านพญารัศดานุประดิษฐ์นะฮะที่นี่ก็จะถือว่าเป็นบ้านที่มีความร่มรื่นมากเลยนะครับ เขาจะเปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับของทุกวันซึ่งจะปิด ให้เข้าชมก็เป็นวันจันทร์นะครับที่จะปิดสังเกตได้ว่าเข้ามาเนี่ยครับจะมีความร่มรื่นของธรรมชาติของเขานะครับเข้ามาตอนนี้ก็จะเป็นต้นยางพาราซึ่ง จะบอกว่าพญารัศดานุประดิษฐ์เนี่ยครับ หรือคอซิมบี้ณระนองเนี่ยฮะท่านจะมีความสำคัญในการเริ่มเป็นผู้ริเริ่มที่นำต้นยางต้นแรกเข้ามา ปลูกในจังหวัดตรังและก็ เป็นต้นยางต้นแรกที่เข้ามาปลูกในประเทศไทยเหมือนกันครับ นี่ก็จะเป็นเขาบอกว่าเป็นครัวโบราณนะฮะ นี่ก็คือครัวโบราณคือที่ใช้กันมาตอนสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่คือจะใช้ครัวแบบนี้นะฮะชั้นหนึ่งของบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูว่าชั้นสองของบ้านมีอะไร ประตูก็ยังเป็นประตูแบบไม้แบบผลักนะฮะอันนี้เป็นส่วนของระเบียงที่ยื่นออกไปนะฮะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเหมือน พวกรวบรวมในเรื่องของ รูปถ่ายประวัติศาสตร์ของกันตังและจังหวัดตรังไว้นะฮะ ในนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นเก้าอี้เป็นเครื่องพิมพ์ดีดที่ท่านใช้ในสมัยก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะฮะ แล้วก็มีกระเป๋าใบนี้ เป็นกระเป๋าของท่านเมื่อครั้งอดีตนะครับอันนี้เป็นเก้าอี้นั่งแบบสมัยที่ท่านใช้นะครับข้างในนี้เหมือนจะเป็นห้องรับแขกหรือห้องประชุมอะไรสักอย่าง มุมนี้ก็จะเป็นห้องนะครับห้องที่รวบรวม บุคคลสำคัญ ในจังหวัดตรังนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับจะเป็นรูป เป็นรูปของผู้ว่าราชการจังหวัดตรังตั้งแต่สมัยตั้งเมืองตรังมานะฮะ
Audio Jungle. Audio Jungle.
และอีกที่หนึ่งของอำเภอกันตังนะครับ ก็จะเป็น สวนสาธารณะที่อยู่กลางเมืองกันตังก็คือที่ที่มีชื่อว่า ควนตำหนักจันทร์นะครับ เพราะที่นี่นะครับจะเป็นมีประวัติศาสตร์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็คือที่เนี้ยจะมีอุโมงค์กองทัพญี่ปุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์ที่เข้าไปตรงนี้นะครับ ด้านในก็ มืดๆหน่อยนะฮะ มีเลย ปุ๊บ อ๋อข้างในมีไฟเปิดไว้ให้เรา เนี่ยครับด้านในก็จะเป็น อ่าอุโมงค์ให้เราได้เดินขึ้นไปโน่น สูงอยู่เหมือนกันนะครับนี่คืออุโมงค์ อุโมงค์ของกองทัพญี่ปุ่น สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ที่ควนตำหนักจันทร์ นี่คือจุดปลายอุโมงค์ครับ ที่ขึ้นมา ก็สมัยแต่ก่อนนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ จุดหนึ่งนะฮะที่กองทัพญี่ปุ่นเนี่ย ใช้พื้นที่ตรงเนี้ยแล้วก็สร้างอุโมงค์ขึ้นมาเพื่อหลบระเบิด อันนี้มันเขียนว่าสนามเพลาะสนามเพลาะเออสนามเพลาะของกองทัพญี่ปุ่นไม่รู้คืออะไรสนามเพลาะของกองทัพญี่ปุ่น และด้านล่างฝั่ง ที่เราขึ้นมาครับก็จะเป็นสวนสาธารณะ ของกันตังนะฮะ ที่นี่ควนตำหนักจันทร์ครับ และเมื่อมาถึงกันตังนะครับ นี่เลยจะเป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งนะฮะที่ feeling มันจะได้ประมาณว่าเมืองเก่า ตามสไตล์ของกันตัง เป็นร้านอาหารนะครับ ซึ่งมีกาแฟกาแฟอะไรพร้อมเลย อ๋อ ข้างในก็จะเป็นที่นั่ง และในส่วนของ signature ของร้านก็จะเป็นนี่ครับ มุมนี้เลยที่ใครมาก็จะ มาแวะถ่ายรูปกันมุมตรงนี้ คือมาคนเดียวแล้วไม่มีแบบอะครับ ก็ต้องถ่ายตัวเองไปก่อน และสำหรับร้านนี้นะครับ signature ที่เขาแนะนำมาก็คือกาแฟแก้วนี้เขาบอกว่ากาแฟแก้วเนี่ยมันเป็นกาแฟ แยกชั้นด้วยโซดาแล้วก็เลมอน ซึ่งผมก็ยังไม่เคยลอง เดี๋ยวเรามาลองกันครับ อันนี้จะเป็นกาแฟเย็นนะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดู โอ้ยมันมีไอเลมอนเนี่ย กาแฟโซดาเลมอนครับ เออ รสชาติก็แปลกๆดี น่าสนใจ การตกแต่งด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ที่เป็นภาษาจีน ก็น่าจะเป็นร้านนี้ก็จะเป็นย้อนยุคของกันตังในสมัยอดีต แล้วก็ร้านกาแฟตรงนี้ครับมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟเหมือนกัน มาตรงนี้ครับผมกินกาแฟอันนี้เป็นครั้งแรกที่มา แต่ถือว่าประทับใจในมุมถ่ายรูปแล้วก็ การตกแต่งร้านแล้วก็รสชาติกาแฟแปลกๆอันนี้ด้วยครับ ก็มาไม่ยากนะครับ บรรยากาศดีน่านั่งครับ มีเวลานอน และแน่นอนครับ เรามาเงี้ยเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องหากาแฟดื่ม แต่ว่าที่นี่ครับมันไม่ได้แค่มีแค่กาแฟไงมันเป็น มันชื่อว่ามาโถโฮสเทลแอนด์คาเฟ่แต่มันมีที่พักด้วย แต่ว่าวันนี้นะครับเราที่พักไม่ต้องเพราะว่าเราหลับไปนอนบ้าน เดี๋ยวเราจะเข้าไปหากาแฟดื่มในนี้นะครับ ที่ร้านมาโถ โฮสเทล ปุ๊ด โอ้โหเนี่ยครับผมได้ยินชื่อมานานแล้วแต่ไม่มีเวลาได้มาอยู่ กาแฟอะไรนะ
กาแฟพริกไทยแดงค่ะ
กาแฟพริกไทยแดง
ใช่
มันเป็นไง
อ่ามันคล้ายๆกับคาปูชิโน่ค่ะ
คล้ายๆกับคาปูชิโน่
ใช่
อันจัดมาลองดูหนึ่ง เผ็ดไหม
ได้ค่ะ ไม่เผ็ดมากค่ะ
โอเค กาแฟพริกไทยแดง และเราก็ไม่รู้จักครับ และที่นี่นะครับมาโถโฮสเทล น่าจะอ่านอย่างนั้นแหละ ก็คือเป็นร้านเป็นโฮสเทลที่มีร้านกาแฟ อยู่ข้างล่างแล้วก็ข้างบนเป็นโฮสเทล เอามาแล้ว
กาแฟพริกไทยแดงค่ะ
กาแฟพริกไทยแดง และมาถึงแล้วนะครับ อันนี้คือกาแฟพริกไทยแดง เดี๋ยวมาดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ ลุ้นไม่เคยกินจริงๆครับ หนึ่งสองสามตักแค่ มันเป็นคาปูชิโน่ แล้วก็ใส่พริกไทยให้มันเผ็ดๆ ซึ่งมันเป็นรสชาติที่ เออ น่าสนใจว่ะ มันเป็นรสชาติที่เราไม่คุ้นเคย แต่มันอร่อย ที่นี่ครับมาโถโฮสเทลแห่ง มาโถ โฮสเทลแอนด์คาเฟ่ กันตังครับ อ่า โอ้โห มีคนเปิดตู้ให้ครับวันนี้ ที่นี่มาโถโฮสเทลแอนด์คาเฟ่ครับ ครับกันตังนะครับ ยังมีในส่วนของ ประติมากรรมฝาผนังหรือรูปวาดบนฝาผนังแบบนี้นะครับ ซึ่งก็มีหลายจุดเหมือนกัน แต่นี่เป็นจุดทางที่เราจะเดินไปตลาดถนนคนเดิน ท่าน้ำครับ street art ที่นี่ก็จะมีหลายแบบนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็น street art ตรงในซอยแถวๆริมน้ำเนี่ยแหละครับ มี อ่าการวาดรูปบนฝาผนัง เฮ้ย ไม่ใช่สิ ประตูไม้แบบเก่านะฮะ ไปไหนนี่
ตัดผม
ไปไหนนะ
ตัดผม
แล้วก็แล่งตายด้วยแล่งกลางกับเรา ทางโน้นคือท่าน้ำตลาดถนนคนเดินนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบร้านขายของ ตรงแนวริมน้ำ และนี่เป็นถนนคนเดินที่ถือว่ามีคนเยอะมากเลยนะครับ ที่นี่เดินตลาดถนนคนเดินริมน้ำ กันตังครับ ส่วนทางนี้นะครับก็จะเป็นทางลงแพข้ามฟาก เพื่อจะเดินทางไปยังท่าส้มฝั่งโน้นนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ย จะบอกเลยว่ากันตังเนี่ย ทางที่การนั่งแพจากโน่นมานี่หรือจากนี่ไปโน่นอ่ะจะเป็นทางหลักในการเดินทางเข้ากันตังเลยครับ แต่ช่วงหลังเริ่มมีการสร้างสะพานขึ้นมาตรงบริเวณ ข้ามแม่น้ำตัง จะเห็นเลยว่าเมืองตรังเนี่ยก็ยังเป็นเมืองท่าหลักนะครับ ในการขนส่งพวกตู้คอนเทนเนอร์พวกหรือพวกสินค้าต่างๆนะครับ จากไทยเนี่ยออกไปข้างนอกโดยทางปากแม่น้ำฝั่งนี้นะครับ อ่ะ ส่วนนี้คือไม่รู้มาจากไหนนะครับสามคนนี้ขับรถตามมาตั้งแต่เดินอยู่บนถนนน่ะบอกถ่ายรูปให้หน่อย จอดตรงโน้น อยากให้ถ่ายรูปใช่ไหมโอเค จอดอ่า บุ๊บอันหน้าออกแดดหน่อยลูก แต่ถ้าถามถึงวิวนะครับผมบอกเลยว่าวิวตรงนี้ตอนเย็นเนี่ยสวยมากนะครับนี่คือบรรยากาศของถนนคนเดิน ริมน้ำ กันตังนะครับ และสำหรับถนนคนเดินที่นี่นะครับก็จะมีการแบ่งฝั่งสองข้างเนี่ยชัดเจนเลยฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าหรือพวกอะไรที่ไม่ใช่ของกินส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพวกของกินนะครับที่เนี่ยมีของกินเยอะมากมีความยาวอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ร้อยเมตรได้นะครับตลาดเนี่ย สำหรับนะครับพี่น้องมุสลิมที่จะมา เที่ยวที่กันตังนะครับ สำหรับตลาดถนนคนเดินกันตังเนี่ยนะครับที่เนี่ย อาหารฮาลาลเราเยอะมากครับตลาดนี้นะครับจะมีเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นตอนเย็นวันอาทิตย์เริ่มตั้งแต่ประมาณสี่โมงจนถึง สัก สองทุ่มสามทุ่มหรือจนกว่าเขาจะเก็บร้านหมดอะฮะ อันว่ามันร่องที่มันต่างกันไหม และทั้งหมดนี้นะครับคือสถานที่เที่ยวต่างๆนะครับชุดสวยงามต่างๆของอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับ และไม่ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เวลา จะผ่านไปนานแค่ไหนนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับในความเป็นที่นี่นะครับกันตังก็ยังเป็นกันตังกันตังยังเป็นเมืองท่าสำคัญของจังหวัดตรังกันตังยังเป็นสุดศูนย์รวมแห่งประวัติศาสตร์ของตรังและกันตัง จนถึงทุกวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กด follow ติดตามกดอะไรก็ได้ต่อกดถูกใจเพจเที่ยวตรังกับบังกระดาษด้วยนะครับ และเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนของจังหวัดตรังต่อ โปรดฝากติดตามด้วยนะครับ